โอ
อุ้ย
้ยเอาโอ
อุ้ยพูด้
ย
ไปไงพ่อมาดิอุ้
โอ
้
ย
ย
ปลาปากไงพี่น้อง
โอ
โอ้
ยพูดพูด
ย
อุ้ยเม็ดคมเล่าอีกทีเสียดปลาใหญ่
โอ้ เอารุ่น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 ตัวนี้ต่ออีก โอ้มีอยู่มีอยู่พี่น้องมีคือเก่า โอ้ ซับกลางซับกลาง
ปัดกูดังเลยอุ้ย
โอ้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมาอีกแล้วครับมื้อนี้ จุดตึกแหจุดนี้เขาเอิ้นว่าล่วงคันไส้ครับ สุดยอดหลายครับบรรยากาศโอ้ย ตอนนี้ยังเต็มอยู่ในสุ่มอยู่ครับรอ เหลือมออกมาแหน่ครับบางส่วน แดดยังแห้งครับ ประมาณบ่ายสาม นี่ครับ เสียนแหเพิ่นก็ตึกเรื่อยๆว่านเรื่อยๆครับ สลับสับเปลี่ยนกันไป ปลดบ่ทันแล้วอยู่ครับเบิ่งที่ครับนี่ อุ้ยเบิ่งที่บาทน้อยๆได้ครับนี่
ใช้ต้นกล้าเอาคนหมูมาในต้นกล้า
<laughs> อ่าเดี๋ยวลุ้นกันโอ้ยไปแล้วครับ เอาแล้วเอาอีกหนึ่งสองสามครับโอ้ย ตัวนั้นสิเป็นล่วงแบบต่อแถวกันครับตามที่ผมบอกไปข้างต้นที่คลิปแรกๆนี่สิเป็นล่วงไหลจุดไหลจุดจก เป็นบาทจกบาทไหลครับ
เล่นบักหลอด
อืมเอา
โอ้มีการเดิมพันกันละบาดนี่
เดี๋ยวลุ้นกันเบิ่งครับ โอ้ คูซิ่งได้ครับนี่เอาเบิ่ง คูซิ่งคูซิ่งบ่นี่
เวิร์ก
เออ
เอ้าสองคนเพิ่น
โอ้
เอาคุณมาเห็นจอม
แต่ว่าเพิ่นนี่เฮ็ดทรงคือกลัวไว้หมอบดึงอะนะแบบว่ามา สีคือๆอยู่ แต่ว่า
มาแล้วได้จอมมาแล้วมาแล้ว
อืม หายละ
แต่ทั้งลุมได้ล่ะ
หายละ ฮะฮะฮะ
มาจอมแล้วพี่น้องตัวหนึ่ง
คือมีดมาเถอะวะ
ใส่แหละ
ในเผาบ่ค่อยมีบ่
แม่เผา เอา
โอ
ห้ลุด ในสองตัวขาดผมเนี่ยไอ้แห่เจ้า
โอ้ แม่นบ่ เบิ่งจารอดบาดนี่
เอามึงดูว่าเนี่ยเออหูชิง
กันผู้นาบ่ถือผู้ลุ่ม
เออ
ผู้ลุ่มผู้หลังมันสิถือเนาะ
แม่นบ่ ไหน เอาเอา
เอาได้สูสีกัน
สามตัว สี่ตัวเอา โอ้บันได อ่ะเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ เสียนแหเพิ่น หวานน้ำก็มีครับสีหวานไม้ก็มี หลุดกันเบิ่งครับ ยังบ่ทันคำบันไดครับมันก็เลยบ่ทันถือบันได ทางหน้าสิเป็นบาทบาทอีหลีครับ ทางหลังสิเป็นบาทไหล อ่ะพ่อใหญ่ละบาทจกตัวนี้ เบิ่งบาทน้ำครับตอนนี้ รอ พี่น้องฟังนะกับบ่ทันคึกคักปานใดครับ แต่ก็มีอยู่ป้าปลาย ประมาณสิบกว่าคนครับ แหนมเบิ่งโดยตาขาวๆ พ่อใหญ่เราจังครับตอนนี้รอรอไหลครับ เอาแล้วครับ นี่นี่ก็เอาคือกัน นี่ซับกลางครับอันนี้ ซึม ดี
มันเรียนที่นี่ที่นี่ไปหันเหลียว
เป็นอย่างไรพ่อใหญ่
มันเป็นปลาทูแล้วต่ำเดียว
ห่วย ฮะ เอาเบิ้ง ฮะ พ่อใหญ่แล้วว่า
ฉันมันบอกเขาทำก่อน
ขับมันบอกเขาทำก้อนมีรุ่นครับงานนี้ เอา
อุ้ยรุ่นกันละบาดนี่
สามขับสามเลย ลุ้นกันเบิ้ง
โอ้ไอ้แล้วก็ดึงขนาดไอ้เป็นไหนกองหินหรือจังไหน
เป็นยังไง ตึกตึกตักตักอยู่บ่ โอ้โหเต็งกัน
กันละวะ
ขึ้นมาแล้วดังหนึ่งขึ้นมาแล้วพี่น้องเริ่มเห็นแล้วขาวๆมาแล้ว มาแล้ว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 เอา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 
เอเล่เอเล่
ปลาทูขึ้นมาแล้วปลาทูขึ้นมาปังมากเว้ย โอ
อุ้ย้เอเล่อุ้ยพูด้
ยเอาโอ ย
ไปไงพ่อบาดนี่อุ้้ย
โอ ยปลาปากไงพี่น้อง
โอ
โอ้
ยพูดพูด
้ย
อุ้ยเม็ดคมเล่าอีกทีเสียนปลาให้ญ่
โอ เอารุ่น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 ตัวนี้ต่ออีก โอ้มีอยู่มีอยู่พี่น้องมีคือเก่า โอ้ ซับกลางซับกลาง
วัดกูดังเลยอุ้ย
โอ้
ปลาใหญ่พี่น้องโอ้ย
โอ้ย แต่มาลุ้นกันบ้างครับ โอ้ย
โอ้ย
ปลาปากแบบสวยงาม
ยอด
โอ้ย
มันตามมือขนาดบอก
เป็นจะได้ซอยบ่ โอ้
มาเอาที่ล่ะ
ซอยกินแรงเลยพี่น้องอุ้ยขากหลาย
เอา
อืมมึงที่เลย อ่า
โอ้บาทแล้วแน่นอนเว้ย
พูดให้หมอหนึ่งเธอเสียมือ
เอาเอา
อืม เกือบโลอยู่หรอก อืม เอา <laughs> เสียนเนี้ยจักแต่มองแห่ขาดบ่มองได้เสียนแห่ขาดบ่
มันสิขาดแล้วมันไปบางหัน
โอ้
มันสิบ่ได้ขึ้นมา
อืม เบิกบรรยากาศครับตอนนี้ ลุ้นกันอีกครับ
เอาหัวยาม
พ่อใหญ่แล้วกำลังเบิกบาทน้ำอยู่ <coughs> พี่น้องฟังนะเฮ็ดอีหยังแนวนะ
ก็ลูกแดงเคยกำลังมัน วันที่อยู่กับพี่ยังตามเลย โตยังนักถึงโตก็ต้องเพิ่มเบอร์ลูก บ่แฮมันนักเป็นสิบเอ็ดสินักถึง
นี่จะลูกเบอร์สิบเอ็ดนี่หมอหาโลแปดเลย
ยังว่าหันละ แต่ยังนักอีกก็เพิ่มเป็นเบอร์สิบ
นักเขาบ่อยากได้เราเขาจะได้เบาๆถือปลาหัน
เบาๆถือ ปลามันสิ มือแรงจงกระสือเนี่ยจงเอาหินห่อเอา
งามเราบ่เว้ยนะ
กะคุณอยู่ได้เหรอเฮ้ย
อืมเอา เสียนหลุดเก่าครับเป็นเบากัน เอากันเบิ้งบาดนี่ เอา
ไปน้ำพุ
ถือบ่เอาได้หมอ
แอบบ่อยากลงบ่พ่อใหญ่ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เสือกแห่เราบ่เห็ดยาวแล้ววะ
รุ่นขนาดเสือ
สูนอีหยังกูบ่จักสูนได้กูหั่น กูจักแต่ขวกกับขากเท่านั้น
พวกกับขากบ่
ขวกกับขากนี่บ่ขาดก็แม่นเท่โลดนะ
โอ้เอา พ่อใหญ่เราสาวขึ้นมาแล้วครับตอนนี้
บ่ถือดอกข่อยแห่ข่อยมันบ่มาน
เดี๋ยวลุ้นกันเบิ้ง
บ่มานในหมอแห่กูตึกมันพอถือแล้วมันก็ยังบ่ถือ
อืม
บกวมหัวมันเนาะ
นั่นบ่มีหยังอย่ามาถ่ายเด้อข่อยอายคน
ไหนมีอยู่พ่อใหญ่มีอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
โอ้มาแล้วมาแล้ว
เห็นอยู่ขาวๆมาแล้วมาแล้วพี่น้อง
อุ้ยเต็ม
นี่จะป้าบ่
นี
ไปเลย
ผ่าน
่ปลายังกระถือเบิดละอุ้ย
โอ้ยหุ่นเอเล่
อุ้ยพ่อใหญ่เรามานอยู่ตัวนี่
พ่อได้เล่มเนาะ
โอ้สุดยอดสุดยอดพ่อใหญ่
ใส่ทุกบาทเอ้าเพื่อนนี่มาอีกแล้ว
โอ้
เอ้ยเพื่อนนี่เสียนพ่อใหญ่บ่หันเอ้า
ของแสบปลาหมูดิอุ้ย สามตัว
อุ้ยได้เอารุดเลยรุดเลยทั้งนั้น เอาอย่างนี้เนาะปลาเนาะ
อุ้ยโผดโผดโผด
ปลาทูใหญ่ปลาทูของเนี่ยมันปลาทูทะเลเด้
โอเคครับ เออ
อ๋อติโถ
มันมันวันถือได้นี่
แม่นบ่
วันถือเมื่อกันถือถึงจะจองคนลงมา
โอ้ย
ที่บ้านได้บ่แห่
ทางไหนคือได้เศร้าโฮมแล้วอ้ายอ้ายพี่พี่พี่ ไปไปโรงพยาบาลนี่
เอาหลุดไหมครับอันนี้ ลาวขึ้นมาแล้วลาวขึ้นมาแล้ว เป็นไร โอมาบ่ หืม อุ้ย อันนั้นยังถือซ้ำนี่ครับอันนี้สีซ้ำไดพี่น้องเอ้ย บ่เป็นไรบ่ แม่นบ่ โอ้มีอยู่มีอยู่ขาวๆมาอยู่ เออพันจอมก่อนบ่โอ้ย
อุ้ยเอ้า
ซ้ำนี่ก็ถือว่าหมานอยู่นี่โอ้ย
เอาดูของอ้ายเล่าบาน
เอาเอาเอา เพิ่นนี่ซับกลางได้เพิ่นนี่ ปลากระงงแหละ เอากับพ่อได้รุ่น
ไปได้เอ้าไปสองตัว
หาหกตัวเอา ทางนั้นห่าวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวลุ่นกันเบิ่งครับ ห่าวคือแล้วทางนั้น ฮะ อุ้มลุ่มอุ้มลุ่ม
ลูกขึ้นมาแล้ววะ
โอ้ย เอา เริ่มแล้วครับได้แล้วเบิ่งน้ำแล้วเพิ่น สุดยอดครับ เรียงแถวกัน
ยูทูบเบอร์เพิ่นมันเก็บบรรยากาศแบบ
ป๋าเจ้าป๋ามาดิป๋า
เสียเป็นเสีย
หืม จักเป็นเพิ่นเบิ่งแนวใดครับ ผมก็มาถ่ายหลายเทื่อยังบ่ทันรู้อยู่ว่า การเบิ่งน้ำนี่เพิ่นเอาจั่งใด ก็ว่านิ่งงาม
เอาไปแล้วบัดนี้
หนึ่งสองปึ๊บ
โอ้ไปแล้วไป
ตัวนี้สับกลางครับคือเก่า
เอา
เอาวิ
ไป อุ้ยไปลุ้นกันครับบัดนี้
หมอหน่อยไล่เข้าไป เป็นการไล่ครับ บาดไล่บาดไล่ บาดอีหลีอยู่หัน
บ่ต่อเลย
ไปไปเข้าไปเข้าไป
โอ้สามดางบัดนี้
เดี๋ยวลุ้นกันเบิ่งครับอันนี้
ต่อได้หันเด้อ บ่บ่มอนนี่ต่อเสือเด้อมึงอ่ะ ต่อ
เสือกสันเนาะ
ต่ออีกจะสองว่า
เสือกจากสันพูดเนาะ
อืมเสือกัน
อ่า
เป็นได้ปะตึกๆอยู่บ่
บ่มี
บ่มีแล้วว่ะเอามาลุ้นกันก่อนเด้ โอ้สามดางกันมา
อืม สามคนครับตอนนี้ เอากันเบิ้ง
เออ
เริ่มเห็นจอมแหหมอหน่อยแล้วอู้น้ำก็แห้งเพราะน้ำด้วยบัดนี้
เอามาแล้วเอามาแล้ว
ลุ้นกันพี่น้องลุ้นกันเบิ้งเอา สามคนครับ เอา
โอ้สามดัง
หมอหน่อยขึ้นมาก่อนหมูแล้วพี่น้องบาดไหลบาดไหล บาดไหลเห็นจักโต อู้มีอยู่ครับว่ามันหาหกโตเนาะ เจ็ดแปดโตพูนแหละเอาอุ้ย
โอ้สองคนเออมาแล้วมาแล้ว
บาดกลางบาดกลางบาดกลางซับวาง
โอ้
มีปลาบางมากไงครับพี่น้อง
ย
มากไงมากไง
ตกไปบ่มีหรอก
ตบท้ายเดี๋ยวตัวน้อยอีกอู้ย
เอาของป๋าเราไปกิน
บาดแดง
เบิ่งบาดอีหลีครับบาดนี้
ได้ป๋า โอ้โหไปไงไปไง
เฮ้ย
ไปไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เห็นขาวๆอยู่เนาะ
ได้
ไหนล่ะ
เอา โอ้เราบ่เอาลายแล้ววะเอาโทรศัพท์ตัวพ่อเราวะ
โอ้ อืมประมาณหาหกตัวครับ